ครับสำหรับใครที่ต้องการหาสายชาร์จ โฟร์ in วัน นะครับ ไปใช้งานหลายอุปกรณ์พกพาเส้นเดียวนะครับไม่จะเป็นตัว พอร์ต Lightning นะครับ พอร์ต Type C ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ นะครับ เช่นตัวนี้นะครับของ ZTEC นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จกับตัว Xiaomi pad mini นะครับ จะรองรับสูงสุดของการชาร์จหรือเปล่านะครับ เราใช้ตัว Xiaomi Hyper Charge นะครับ ใช้แล้วนะครับ ก็ขึ้นในส่วนของ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ ลองเปลี่ยนพอร์ตดูนะครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัว power bank ของเพื่อนนะครับ อย่างเช่นตัว Xiaomi Hyper Charge นะครับ เสียบพอร์ตตัว ด้านบนนะครับ ก็รองรับตัว หกสิบเจ็ด วัตต์ max นะครับตัวนี้ นะครับ ก็รองรับนะครับ